สวัสดีค่ะ จะมาอธิบายการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะคะ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านมือถือหรือว่า ฮอตสปอต ของเรานั่นเองค่ะ อันนี้สำหรับ iOS นะคะ iPhone เท่านั้น iOS ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะเข้า นี่ค่ะ ตั้งค่าของ iOS ค่ะ ตั้งค่า เข้าตั้งค่าค่ะ แล้วอย่างแรกเราต้องเปิด cellular ก่อนนะคะ อันนี้เปิดไว้แล้ว ถ้ายังไม่เปิดมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ขึ้นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเปิดเราก็จะเป็นสีเขียวๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเปิดอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ ไม่เห็นไม่ชัดอ่ะ เปิดแล้ว แล้วก็จะเข้าตรงนี้ก็ได้นะคะเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีคำว่า ฮอตสปอต ส่วนบุคคล แล้วก็เปิด อันนี้ก็จะดูชื่อ Wi-Fi ชื่อ ฮอตสปอต ชื่ออุปกรณ์เครื่องนี้นะคะ ของเครื่องนี้เท่านั้นนะคะ เครื่องอื่นก็อีกแบบหนึ่งคนละชื่อ ของหนูก็จะเป็นชื่อ iPhone วงเล็บ 4 นะคะ I P P ตัวใหญ่แล้วก็ตัว H O N E ค่ะ เป็นชื่ออุปกรณ์นะคะ แล้วส่วนนี้คือรหัสผ่านที่เราจะเชื่อมนะคะ รหัสผ่านอันนี้คือรหัสผ่านเดิมที่ตั้งไว้แล้ว เราก็จะเปลี่ยนรหัส เปลี่ยนรหัสได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรหัสค่ะ ลบก่อนนะคะ ลบก่อน ขออนุญาตเปลี่ยนรหัสก่อนนะคะ แป๊บนึงค่ะ ให้ตั้งอย่างน้อย 8 ตัวเท่านั้นค่ะ รหัสผ่านนี้อย่างน้อย 8 ตัว นี่แต่ว่าของหนูตั้งเป็น 10 ตัวค่ะ นี่เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ ไปตรงนี้ พอลบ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 นี่เขาจะบอกว่าอย่างน้อย 8 ตัว แล้วก็เสร็จแล้วก็เสร็จสิ้น เราก็ทำการเปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราจะใช้อีกอุปกรณ์หนึ่งก็คือเป็น iPad ค่ะ รุ่นนี้ไม่มี cellular นะคะ เป็นรุ่น Wi-Fi iPad ก็จะเข้าเหมือนกันค่ะ นี่ตรงนี้ เข้าตั้งค่าแล้วกดตรง Wi-Fi นะคะ กดตรง Wi-Fi แล้วจะมีชื่ออุปกรณ์เราเนี่ย เอ้า ทำไมไม่ขึ้นคะทุกคน iPhone 4 ไปไหนเอ่ย ใหม่นะคะ มันอาจจะช้านิดนึง เราเปิดไว้อยู่ ขึ้นแล้วค่ะ ช้า ถ้ามันช้าหนาเราก็ต้องเปิดปิด เปิดปิด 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 บ่อยๆ จนกว่ามันจะขึ้นค่ะ ได้แล้ว iPhone 4 มาเชื่อม เพราะว่าเปลี่ยนรหัสผ่านแบบมันก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ เครื่องที่เคยเชื่อมต่อ เรากดตกลงแล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ ขออนุญาตบอกรหัสผ่านนะคะ อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว หน้าตาของอีกเครื่องก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ อุ้ย ขึ้นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยตรงเนี้ย จะขึ้นสีฟ้าๆตลอดเลย มีวิธีลัดนะคะ เดี๋ยวจะลัดเครื่องของ iPhone สมาร์ทโฟนก่อนนะคะ มาหน้าจอแบบนี้ หรือว่า จะดับปึ๊บ จะขึ้นแบบนี้ก็ได้ นี่ล่ะ นี่ ก็ กดตรงนี้แหละ ก็จะขึ้นเนี่ย Hotspot แล้วก็กดอันนี้ ปิดจะขึ้นแบบนี้ Wi-Fi ก็จะขึ้น AirDrop ก็จะขึ้นนะคะ สำหรับ iOS นี่ถ้าเราเปิดก็จะเป็น สีเขียว อันนี้ก็จะทำการปิดเองโดยอัตโนมัติเลย ห้ามไปกดตรงนี้ค่ะ ถ้ากดตรงนี้จะใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้ค่ะ จะเป็นการ อะไรคะ จะเป็นการปิดอะไรเขาเรียก ปิดโหมดเครื่องบินค่ะ ขออภัยค่ะ ผู้ปิดต้องเป็นการเปิดโหมดเครื่องบิน ถ้าเปิดโหมดเครื่องบินจะ ใช้ซิมไม่ได้เลย ส่วนอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ ของ iPad ลัดก็จะลัดตรงนี้ ฝั่งซ้ายมือที่มีบอกแบต Wi-Fi อันนี้ยังขึ้น Wi-Fi อยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้หนูปิดไป iPhone 4 ใหม่ค่ะ เนี่ย ถ้าเชื่อมต่อของเป็นของ Hotspot มันจะขึ้นแบบเนี้ย ตัวปึ๊บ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 แบบเนี้ยค่ะ ขึ้น เห็นไหมคะ นี่ตรงนี้ตรงนี้เลย อยู่ข้างๆตรงเราล็อกหน้าจอให้มันเป็นลายตั้งตลอดเวลาค่ะ นี่จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เราทำการเลื่อนลงมา ปึ๊บ ปึ๊บ เลื่อนแล้วก็ กดตรงนี้ค่ะ Wi-Fi ถ้าของใครจะมีซิม เครื่องไหนที่มีซิมก็จะมีเหมือนโทรศัพท์เมื่อกี้ สมาร์ทโฟนเมื่อกี้เลยค่ะ เรากดค้าง ปึ๊บ iPhone 4 เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยจะขึ้นถูกต้อง เครื่องหมายถูกต้องเท่านั้นนะคะ โอ้ กดผิดค่ะ ขออภัยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยาก ขอบคุณค่ะ